ขวัญณัฐนันท์ค่ะ เป็นผู้ประกาศข่าวนะคะของทางไทยรัฐทีวีค่ะ ต้องบอกก่อนว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยได้ดูแลตัวเอง แล้วก็ไม่ค่อยได้เข้าคลินิกดูแลผิวหน้าสักเท่าไหร่ แต่ว่าเหมือนกับว่าความที่เราต้องทำงานผ่านหน้าจอทีวีเนาะเราก็ควรจะต้องดูแลตัวเองกันบ้าง ก็เลยมีโอกาสได้มาที่ OHM Clinic แล้วปรากฏว่าเราได้ลองทำตัว Ulthera ผ่านมาวันนี้ครบ 1 เดือนแล้วนะคะ รู้สึกได้ทันทีว่ามันเปลี่ยนจริง ๆ เรารู้สึกได้ทันทีเลยคือพอผ่านมา 1 เดือนเต็มปุ๊บเราส่องกระจกเรารู้สึกว่าเฮ้ย happy อะแล้วที่ชอบสุดๆ คือเรื่องของความตึงกระชับดูหน้าเด็กลงสต๊าฟผิวคุณไว้เลยอะใครที่ยังไม่เคยลองทำ Ulthera โดยเฉพาะ คุณจะต้องมั่นใจก่อนนะว่าคลินิกนี้นะมีเครื่องทำ Ulthera ที่เป็นของแท้ 100%แนะนำให้มาที่ OHM Clinic ค่ะ โดยเฉพาะคุณหมอแล้วก็พนักงานน่ารักทุกคนคลินิกก็สะอาดสะอาดสะอาดสะอ้านอ่ะก็ฝากไว้ด้วยละกันค่ะ OHM Clinic ดีของเขาดีจริงๆ ก็เลยต้องมาบอกต่อค่ะ